ผู้ชายพวกนี้จะไม่มีปัญหาเวลาที่ช่วยตัวเอง
อ๋อเหรอครับ
เวลาช่วยตัวเองนะครับพวกโรคหลั่งเร็วโรคหลั่งช้าเวลาที่ masturbate ช่วยตัวเองเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการหลั่งคือมันควบคุมได้
ครับ โอ้
ค่ะ
แต่เป็นอะไรไม่รู้พอร่วมเพศทางช่องคลอดนะ หลั่งเร็วก็คุมไม่ได้หลั่งช้าก็คุมไม่ได้การรักษาที่ได้ผลเนี่ยเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงร่วมเพศกันอยู่เนี่ยพอสักพักหนึ่งเนี่ยผู้หญิงสามารถถึงจุดสุดยอดได้แล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ให้น้องผู้ชายเนี่ยถอนกำลังออกจากสมรภูมิรบ
ครับ
คือแล้วมาเปลี่ยนมาเป็นการช่วยตัวเองเปลี่ยน
อืม
อ๋อ
จากร่วมเพศกับเมียมาเป็นร่วมเพศกับมือแทน
โอ้
ค่ะ
แล้วจะพอใกล้ๆพอสักพักหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานพอใกล้ๆจะถึงจุดยอดค่อยกลับไปยิงลูกที่จุดโทษ
อ๋อ ครับ
อืม
<laughs> สังหารลูกที่จุดโทษตอนนั้นคือหลังภายในก็ใช้ได้
เพนัลตี้ อ๋อ
ก็จะได้ถึงจุดสุดยอดพร้อมกัน
ขณะที่ช่วยตัว ใช่ขณะที่ช่วยตัวเอง
ค่ะ
ฝ่ายผู้หญิงก็สามารถที่จะเล้าโลมตามเนื้อตามตัวได้
ครับ